ครับร้าน Baw Kholanta เลยเต็งนะครับก็มีชุดซี่ห้านิดเทียเทียบเทเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมครับ ทักเพจร้าน Baw Kholanta เลยเต็งได้เลยนะครับศูนย์เก้าสามเจ็ดสามสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดนะครับ อ๋อ ขอดูไปนะครับว่ามีสีอะไรกันมั่ง มีรอยสิบไอสีดำนะครับรอยยี่ห้าสีน้ำเงิน แล้วก็รอยสิบไอสีน้ำเงินแก้ว สีเต้า สีเต้าพิเศษนะครับแบบสวยๆซึ่งก็ เขียวแก้ว ยิงแก้วโบโจนิกโบรอยรอยยกนะครับรอยยก สีเต้าพิเศษ เต้าพิเศษ แล้วก็รอยยี่ห้าไอบังลมนะครับ แล้วก็รอยยี่ห้าอารอยยี่ห้าว่าเธอเขียวว่าเป็ดรอยยี่ห้าอาสีดำล้นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รอยยี่ห้า เธอสีบนไต่ดำมือได้ น้ำเงินตัดฟ้าน้ำเงินตัดร้อนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็มีรอยเก่าน้ำเงินแก้วส้มแก้วนะครับดูไปตามคลิปได้เลย ที่ก็มีปลาวันด้วยนะปลาวันตัวเก่า ก็มีสีเต้า แอล อี ดี กับสีแดงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็จากเพจของบากรตาได้ตลอดนะครับ ศูนย์เก้าสามเจ็ดสามสองเก้าสองเจ็ดลูกค้าอยากเลขคลิปอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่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 ว่ากันครับอนุญาตให้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคแต่ก็เจอกันคลิปไม่อีกทีนะครับว่ามีอะไรกันมาเพิ่มเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับโอเคครับผม